สวัสดีครับคลิปนี้ก็จะมาสอนดีดกีตาร์ง่ายๆกับเพลง อยู่คนเดียวของพงษ์สิทธิ์ คำภีร์นะครับ คอร์ดที่ผมจะใช้เล่นในคลิปนี้ก็จะเป็นคอร์ด E minor A minor D และก็คอร์ด G นะครับก็จะมีอยู่แค่สี่คอร์ดนะครับ สำหรับคนที่ยังจับคอร์ดไม่ได้ก็กดดูที่ใต้คลิปนะครับจะมีลิงก์หัดจับคอร์ดไว้ให้นะครับก็กดไป หัดจับคอร์ดกันมาได้นะครับ สำหรับวิธีการตีคอร์ดในคลิปนี้ผมก็จะใช้เป็นสองแบบนะครับเป็นแบบ เต็มห้องกับครึ่งห้องนะครับเต็มห้องก็คือตีลง ลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดเราก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงอ่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครที่ว่า ไม่ถนัดใส่ลงขึ้นก่อนที่จะเปลี่ยนคอร์ดเราก็ตัดออกได้นะครับเราตีแค่ลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับเราตีแบบนี้นะครับลง ลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับลง ลงขึ้นขึ้นลงลง ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงก็คือเราตัดลงขึ้นไอ้ สองที ก่อนที่เราจะเปลี่ยนคอร์ดเราตัดออกไป ปกติเราตีอยู่ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลงอ่าแต่เราตัด ลงขึ้น ทีหลังออกมันก็เลยเหลือ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลง ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงอ่าพอจะเข้าใจนะครับและแต่ถนัดนะครับถ้าว่าใครใส่ไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่นะครับถ้าใส่ได้ก็ใส่ไปนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งจะเป็นแบบครึ่งห้องนะครับครึ่งห้องก็คือตีลงสองครั้งแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปเหมือนกันนะครับ ลง ลงลงขึ้นลง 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 ลงเป็นแบบนี้นะครับ อีกทีนะครับลง ลงลงขึ้นลง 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 ลงอ่าก็จะประมาณนี้นะครับหรือว่าถ้าว่าไม่ถนัดใส่ลงขึ้นก็ตัดออกได้เหมือนกันนะครับเราตีแค่ลงสองครั้งแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดได้นะครับ ลง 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 ลงอ่าแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับไม่โอด ไม่พ้นไม่เดือด ไม่ร้อน เรื่อย เอื่อยเอื่อย อ่าก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการตีคอร์ดเดี๋ยวเรามาดูกันไปทีละท่อนนะครับว่าเราจะลงคอร์ดอะไรตรงไหนบ้างนะครับ เริ่มในท่อนแรกผมก็จะ นำคอร์ดมาโดย คอร์ด E minor นะครับ ตีเต็มห้องนะครับ แล้วเราจะแถมไปทีหนึ่งนะครับ E minor เราจะปิดท้ายไปทีหนึ่งเราตีลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ลงขึ้นลง ปกติก่อนที่จะเราจะเปลี่ยนคอร์ดเราก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปแต่ว่า อันนี้เราแถมไปทีหนึ่งนะครับเราตีลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง แล้วก็อยู่คนเดียวโดดโดดแล้วก็มาลง E minor อีก ทีหนึ่งตรงคำว่าโดดโดดนะครับโดดคำหลังนะครับ ดูอีกทีนะครับ อยู่คนเดียวโดดโดด ไม่โลดแล้วพอมาไม่โลดโลดลง A minor ครึ่งห้องนะครับไม่โลดไม่พ้นพ้นก็ดีครึ่งห้องเหมือนกันพ้น ไม่เดือดไม่เดือดเดือดลง A minor ครึ่งห้องเดือด ไม่ร้อนร้อนดีครึ่งห้องร้อน เรื่อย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 คำหลังนะครับลง E minor นะครับเต็มห้องนะครับตรงนี้เรื่อยเรื่อยเอื่อยเอื่อย แล้วก็แถมลงไปทีหนึ่งเหมือนกับตอนที่เรา นำก่อนที่จะร้องเพลงนะครับส่วนมากมันจะเป็นแบบนี้นะครับในเพลงนี้มันจะเป็นการแถมไปทีหนึ่งนะครับก็คือ เหมือนกับเราตีคอร์ด E minor สองห้องนะครับแต่ว่าห้องที่สองเราตีลงแค่ทีเดียวประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูแบบติดๆนะครับดูกันไปทีละท่อนนะครับทีละท่อนทีละวรรคนะครับ เริ่มมาจาก E minor นำคอร์ดมาเลยนะครับ อยู่คนเดียวโดดโดด ไม่โลดไม่พ้นไม่เดือด ไม่ร้อนเรื่อยเรื่อยเอื่อยเอื่อย อยู่คนเดียวให้เข็ดอยู่คนเดียวให้เข็ดมันก็จะเล่นเหมือนกันเลยนะครับกับในในท่อนแรกนะครับ อยู่คนเดียวให้เข็ดเข็ดก็ลง E minor นะครับเต็มห้องเข็ด น้ำตาน้ำตาก็ลง A minor ครึ่งห้องตา แทบเล็ดเล็ดลง D ไหมอ่าลง D ครึ่งห้องเล็ด มันเจ็บเจ็บลง A minor ครึ่งห้องเจ็บ มันร้อนร้อนลง D ครึ่งห้องร้อน ต้องทนทน E minor กลับมาเต็มห้องนะครับทนให้อยู่ แล้วก็แถมไปทีหนึ่งเหมือนกับท่อนแรกเลยนะครับ ดูตัวอย่างติดๆนะครับ คงจะไม่ต้องอธิบายมากนะครับเพราะว่ามันก็เล่นเหมือนกับในท่อนแรกนะครับดูตัวอย่างติดๆเลยนะครับ อยู่คนเดียวให้เข็ด น้ำตา แทบเล็ด มันเจ็บ มันร้อนต้องทนให้อยู่ ก็เราคนแปลกคน แล้วมาลงคอร์ด C ตรงคำว่าคนนะครับคน เรียกหาหาลงคอร์ด D นะครับเต็มห้องหมดเลยนะครับทั้ง C และ D นะครับ หาคน มอบมอบลง G นะครับ G ครึ่งห้องนะครับมอบหัวใจใจลง D ครึ่งห้องใจ รัก จริงจริงลง E minor ครึ่งห้องจริง แบ่งปันปันลง C ครึ่งห้อง ปัน น้ำใจใจลง D เต็มห้องนะครับ ใจ แล้วก็แถมลงไปทีหนึ่งเหมือนกับ ในท่อนก่อนๆนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ทุกท่อนเลยนะครับ มันก็จะแถมตีลงไปทีเดียวนะครับ แบ่งปันน้ำใจ ค่ำคืนฟ้ามืดมัว จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวดูตัวอย่างติดๆนะครับผมทำไปทีละท่อนนะครับ ก็เราคนแปลกคน เรียกหาคน มอบหัวใจ รักจริง แบ่งปันน้ำใจ ค่ำคืนฟ้ามืดมัวค่ำคืนฟ้ามืดมัวมัวลง E minor อันในท่อนค่ำคืนฟ้ามืดมัวตรงนี้ก็จะกลับไปเล่นเหมือนกับในท่อนแรกกับท่อนสองอีกแล้วนะครับ ลง E minor ตรงคำว่ามัว เต็มห้องนะครับมัว หัวใจใจลง A minor ครึ่งห้องใจ สลัวหลัวลง D ครึ่งห้องลัว น่ากลัวกลัวลง A minor ครึ่งห้องกลัว ว่าฟ้าฟ้าลง D ครึ่งห้อง ฟ้า คลึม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 ลง E minor เต็มห้องครับคลึมในอก แล้วก็แถมไปทีหนึ่งก็จะเหมือนกับในท่อนแรกและท่อนสองนะครับ คงจะไม่ต้องอธิบายเยอะนะครับแค่ทำให้ดูก็พอนะครับ ถ้าว่าไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปดูในในท่อนแรกนะครับว่า ทำยังไงนะครับ ถ้าผมอธิบายซ้ำมันเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับ ดูตัวอย่างติดๆนะครับค่ำคืนฟ้ามืดมัว ค่ำคืนฟ้ามืดมัว หัวใจ สลัวน่ากลัว กว่าฟ้าครึมครึมในอก อยู่นิ่งในอารมณ์ร่มลง E minor ก็จะเล่นเหมือนกันอีกนะครับอยู่นิ่งในอารมณ์ร่มลง E minor เต็มห้องร่ม ซ่อนตรมตรม A minor ครึ่งห้องรม ลึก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 กำหลังนะครับลง D ครึ่งห้องลึก ซ่อนความความลง A minor ครึ่งห้องความร้าวลึกลึกลง D ครึ่งห้องลึก ยิ่งเศร้าเศร้าลง E minor เต็มห้องครับเศร้าใจปวน แล้วก็แถมไปทีหนึ่งเหมือนกับท่อนนู้นเลยนะครับ ตั้งแต่รักจากไปตั้งแต่รักจากไปก็เดี๋ยวไว้เป็นท่อนหลังนะครับ เราดูตัวอย่างติดๆท่อนนี้นะครับ อยู่นิ่งในอารมณ์ ซ่อนตรม ลึกลึก ซ่อนความร้าวลึก ยิ่งเศร้าใจปวด ตั้งแต่รักจากไป ไปลงคอร์ด C นะครับ ไอ้ท่อนตั้งแต่รักจากไปนี่มันก็จะเล่นเหมือนกับ ก็เราคนแปลกคนเรียกหาคนมอบหัวใจรักจริงแบ่งปันน้ำใจมันจะเล่นเหมือนกับท่อนนั้นนะครับ ตั้งแต่รักจากไปเราลงคอร์ด C เต็มห้องครับ ไป สุดสายสายลง D เต็มห้องเหมือนกันสายตา เมื่อคนคนลงคอร์ด G ครึ่งห้องครับ คนไม่มีรักรักลง D ครึ่งห้องรัก ให้กันกันลง E minor ครึ่งห้องกัน อ้างว้างวางลง C ครึ่งห้องครับ วาง ข้างในในลงคอร์ด D คอร์ด D กลับมาเต็มห้องนะครับใน แล้วก็แถมไปทีหนึ่งเพราะใจไม่เคยเปลี่ยนเอาไปร้องในท่อนเพราะใจไม่เคยเปลี่ยน ดูตัวอย่างติดๆท่อนนี้นะครับ ตั้งแต่รักจากไป สุดสายตา เมื่อคนไม่มีรัก ให้กัน อ้างว้างข้างใน เพราะใจไม่เคยเปลี่ยนเปลี่ยนลง E minor ครับตรงนี้ E minor เต็มห้องนะครับเปลี่ยน เวียนว่ายว่ายลงคอร์ด C ครับเต็มห้องเหมือนกัน ว่าย ค้นหา หาลงคอร์ด D ครับเต็มห้องเหมือนกันครับหา ความรักรักลงคอร์ด G คอร์ด G ครึ่งห้องครับรัก แล้วก็ต่อด้วยคอร์ด D ครึ่งห้องนะครับ มาเก็บ ไว้ คอร์ด D นี่จะลงก่อนที่เราจะร้องมาเก็บไว้นะครับเราลงคอร์ด D ไปก่อน มาเก็บ ไว้ไว้ลง E minor เต็มห้องนะครับไว้ตรงนี้ ไว้ แต่ไม่เคยเคยลงคอร์ด D ครับเต็มห้องเหมือนกันเคย แล้วก็แถมไปทีหนึ่ง เหมือนกับในท่อนอื่นๆนะครับตี ลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ลงขึ้นลง ได้รักจริงใจ ตอนนี้มันจะมีได้รักจริงใจเพิ่มมานะครับได้รักจริงใจเราลงคอร์ด G เต็มห้องเหมือนกันนะครับได้รักจริงใจ จากคนคนลง E minor เต็มห้องครับคน ให้คนแล้วก็คนลงคอร์ด C เต็มห้องเหมือนกันคน ให้ใจใจลงคอร์ด D เต็มห้องครับใจ แล้วก็แถมไปทีหนึ่งก่อนที่จะไป โซโล่ในท่อนกลางครับ เดี๋ยวดูตัวอย่างติดๆก่อนนะครับ เพราะใจไม่เคยเปลี่ยน เวียนว่าย ค้นหาความรัก มาเก็บ ไว้ แต่ไม่เคย ได้รักจริงใจ จากคน ให้คน ให้ใจ ดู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  อ่าตรงวนคอร์ดตรงนี้คงจะไม่ต้องแนะนำมากนะครับก็จะมีคอร์ด คล้ายๆกับตอนที่เราร้องเพลงในท่อนแรกเลยนะครับมี E minor เต็มห้อง A minor ครึ่งห้อง D ครึ่งห้องกลับมา A minor ครึ่งห้อง D ครึ่งห้องแล้วต่อด้วย E minor เต็มห้องแล้วก็แถมท้ายไปทีหนึ่ง แล้วก็กลับไปซ้ำตั้งแต่รักจากไป เดี๋ยวเรามาต่อ อีกท่อนหนึ่งเลยนะครับจึงอยู่คนเดียวเดี่ยวๆนะครับจึงอยู่คนเดียวเดี่ยวๆลง E minor ตรงเดี่ยวนะครับเดี่ยวกำหลังนะครับ จึงอยู่คนเดียวเดียวเดียว ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเกี่ยวลง A minor ครับ A minor ครึ่งห้องครับเกี่ยวไม่คล้องไม่คล้องคล้องลง D ครึ่งห้องเหมือนกันคล้อง ไม่เรียกไม่เรียกลง A minor ลงเรียกนะครับ ครึ่งห้องเหมือนกัน เรียกไม่ร้องร้องลงคอร์ด D ครึ่งห้องร้องไม่รบไม่รบรบลง E minor ครับรบกวนใคร แล้วก็ แถมไปทีหนึ่งเหมือนกับในท่อนแรกเลยนะครับ ดูตัวอย่างติดๆนะครับ จึงอยู่คนเดียวเดียวเดียว ไม่เกี่ยวไม่ข้อง ไม่เรียกไม่ร้อง ไม่รบกวนใคร อยู่แต่กับตัวเองแล้วก็มาลงคอร์ด C ตรงคำว่าเองนะครับ เองคอร์ด C ก็เต็มห้องนะครับตรงนี้เอง ได้ไงไงลงคอร์ด D เต็มห้องเหมือนกันไง เจ็บเจ็บลงคอร์ด G ครึ่งห้องครับเจ็บ ปวดร้าวร้าวลงคอร์ด D ครึ่งห้องเหมือนกันร้าวใจอ่อนอ่อนลง E minor ครึ่งห้องอ่อนร่อนไหลไหลลงคอร์ด C ครึ่งห้อง ไหล แทบตายตายลงคอร์ด D เต็มห้องครับตาย แล้วก็แถมไปทีหนึ่ง เพราะอยู่คนเดียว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 ก็ลง E minor จบไปทีหนึ่งนะครับ เดียวเดียวแล้วเราก็จบ นะเดี๋ยวดูตัวอย่างติดๆนะครับ ท่อนสุดท้ายนะครับ อยู่แต่กับตัวเอง ได้ไง เจ็บ ปวดร้าว ใจอ่อนร่อนไหล แทบตาย เพราะอยู่คนเดียวเดียวเดียว อ่าก็จะจบประมาณนี้นะครับสำหรับเพลงนี้ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรต่อนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย